วันที่ 7 ธันวาคม 2564 เวลา 8 นาฬิกา ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม นางสาวราตรีสังคมศิลป์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม มอบนางสาวพรนิภาอุทกัง นักวิชาการแรงงาน เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาศักยภาพผู้ปฏิบัติงาน ด้านแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี GLP เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดี ให้แก่สถานประกอบกิจการ ในรูปแบบการอบรมทางไกลผ่านระบบซูม โดยมีนายนิยมสองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในการเปิดการอบรม วันที่ 8 ธันวาคม 2564 เวลา 7 นาฬิกา นางสาวพลภา เหมอาภรณ์นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวพรนิภาอุทกัง นักวิชาการแรงงาน ตรวจกำกับหน่วยงานฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟเทศบาลเมืองมหาสารคาม ณ บริษัทเอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเต็ม โลตัสสาขาเสริมไทยคอมเพล็กซ์ มีพนักงานบริษัท พนักงานขาย และร้านค้า ร่วมฝึกซ้อมจำนวน 233 คน เพื่อปฏิบัติให้สอดคล้องกับกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการ และดำเนินการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน เกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย พ.ศ. 2555 ภายใต้มาตรการการป้องกันโรคติดเชื้อโคโรนา 2019 จังหวัดมหาสารคาม ผลการฝึกซ้อมเป็นไปตามแผน และสามารถอพยพถึงจุดรวมพลภายในเวลา 4 นาที 15 วินาที เวลา 14 นาฬิกา ณ ห้องประชุมสำนักงานจัดหางานจังหวัดมหาสารคาม นางสาวธัญญาพรลาจันทะ นิติกรปฏิบัติการ ร่วมเป็นวิทยากรในการบรรยายโครงการเพิ่มทักษะอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อ หลังจากจบการศึกษาภาคบังคับ ประจำปีงบประมาณ 2565 ภายใต้หัวข้อ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานสิทธิประโยชน์ภายหลังการอบรมและการทำงาน ผ่านระบบโปรแกรม Zoom Meeting วันที่ 9 ธันวาคม 2564 เวลา 8:30 น.ณ ห้องประชุมพระธาตุนารุณชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม นางสาวราตรีสังคมศิลป์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม ร่วมกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ประเทศไทย ภายใต้แนวคิด Zero Tolerance คนไทยไม่ทนต่อการทุจริต เพื่อแสดงเจตจำนงที่รัฐบาลได้ให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาการทุจริตเป็นวาระเร่งด่วน โดยการใช้กลไกประสานความร่วมมือกับภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม โดยมีนายธรรมนูญแก้วคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานในการจัดกิจกรรม ในขณะเดียวกันเวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดมหาสารคาม นางสาวพลภาเหมอาภรณ์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางการพิชชาทวีอิน นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมอบรมโครงการ เสริมสร้างบุคลากรภาครัฐ เพื่อเป็นที่ปรึกษามาตรฐานแรงงานไทย ผ่านรูปแบบ online conference โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้บุคลากรที่รับผิดชอบงานด้านมาตรฐานแรงงานไทย มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรฐานแรงงานไทยฉบับล่าสุด สามารถนำไปเผยแพร่ ถ่ายทอดต่อเพื่อนร่วมงาน หรือผู้ที่เกี่ยวข้อง และสามารถให้คำปรึกษาแนะนำเกี่ยวกับการจัดระบบมาตรฐานแรงงานไทย ให้กับสถานประกอบกิจการได้อย่างมีประสิทธิภาพ และให้เป็นทิศทางเดียวกัน โดยมีนางวัชรี มากหวาน ผู้ตรวจราชการกรม เป็นประธานในพิธีเปิดการอบรม